ดราก้อนบอลฮะไคในตอนที่ ยี่สิบสอง ศึกต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์เทพทำลายล้างจักรวาลที่ หกปะทะกับเทพทำลายล้างจักรวาลที่ เจ็ด อันยืดเยื้อ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลฮะไคทั้งหลายเลยนะครับ ก็ย้ำเตือนเหมือนเดิมแหละครับว่าอันนี้คือ fan-made นะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ และถ้าใครนั้นยังไม่รับชมตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง เลื่อนไปใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมแปะ playlist ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเพื่อไม่เสียเวลานะครับไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้เลย และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วย โดยเหตุการณ์ของ dragonball hakai ในตอนที่ ยี่สิบสอง นะครับเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้ว โดยเทพทำลายล้างจักรวาลที่ หก นะครับอย่างกาโรกาได้พูดคุยกับโนอาไคโอชินจักรวาลของตนเอง โดยกาโรกานั้นได้พูดแหละว่าสิ่งที่ฉันเนี่ยต้องการจะทำมากที่สุดในตอนนี้คือฉันนั้นต้องการเปลี่ยนแปลงเจ้าทารอนข้าคิดว่าเราเนี่ยมาปลูกฝังความสับสนวุ่นวายให้กับจักรวาลที่ เจ็ด กันเถอะทำให้เจ้าพวกนั้นเปลี่ยนแปลงไปความอิจฉาเป็นตัวแทนแห่งความวอดวายเรามาทำให้เจ้าพวกนั้นเนี่ยเกิดความอิจฉากันเพื่อความวอดวายนั่นแหละคือความสุขของข้าข้าจะได้หัวเราะอย่างชอบใจโนอาไคโอชินจักรวาลที่หกนะครับจึงตอบกลับไปในทันทีแต่เราจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรกันล่ะหากเรานั้นไปปั่นป่วนจักรวาลที่ เจ็ด และมีคนรู้โดยเรื่องนี้ไปถึงหูท่านเซนโอแล้วเหรอก็แน่นอนแล้วว่าพวกเรานั้นเนี่ยถูกลบล้างไปแน่นอนในฐานะอาชญากรเทพทำลายล้างจักรวาลที่ หก อย่างกาโรกาก็เลยตอบกลับไปนั่นนั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องทำเรื่องนี้แบบลับๆโดยที่ไม่ให้ผู้ใดรับรู้สิ่งที่เรานั้นกระทำอยู่เราต้องทำให้ผู้คนในจักรวาลที่ เจ็ด นั้นต้องทำลายตนเองสิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้คือนำความชั่วร้ายหรือสนับสนุนความชั่วร้ายของจักรวาลที่ เจ็ด สร้างความเสียหายจักรวาลของพวกมันแทนที่เรานั้นจะลงมือทำเสียเองโนอานะครับไคโอชินจักรวาลที่หกนะครับจึงตอบกลับไปมันก็น่าสนใจอยู่นะแต่ถ้าเราจะทำแบบนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปอยู่ในจักรวาลนั้นด้วยมันมีแนวโน้มสูงมากเลยนะที่เจ้ากาซ่าไคโอชินจักรวาลที่ เจ็ด นั้นจะสังเกตเราได้และแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่เสี่ยงเกินไปเทพทำลายล้างจักรวาลที่ หก อย่างกาโรก้าก็เลยตอบกลับไปในทันทีหากมีเพียงพื้นที่เดียวในจักรวาลที่ เจ็ด ที่แม้แต่ท่านไดชินคันนั้นก็ไม่สามารถจะตรวจจับได้คุณรู้จักใช่ไหมไคโอชินสถานที่ที่ผมพูดถึงนั้นนะหลังจากนั้นทั้งสองคนนะครับก็ตกลงกันแล้วนะครับว่าพวกเขานั้นจะทำแผนนี้ในดินแดนนะครับที่แม้แต่ท่านท่านไดชินคันนั้นก็ไม่สามารถตรวจจับการกระทำของพวกเขาได้เหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับไม่กี่วันนะครับในจักรวาลที่ เจ็ด ณดินแดนแห่งเทพทำลายล้างนะครับซึ่งเทพทำลายล้างอย่างทารอนนั้นกำลังฝึกฝนนะครับให้กับบิลนะครับในฐานะเด็กฝึกหัดอยู่เรียกได้ว่าบิลนั้นนะครับพยายามจะต่อยหมัดรัวๆนะครับใส่เทพทำลายล้างอย่างทารอนแต่ทารอนนั้นสามารถปัดป้องนะครับได้ทุกการโจมตีและท้ายที่สุดทารอนนั้นนะครับได้ต่อยเข้าไปที่ท้องของบิลอย่างเต็มแรงนี่บิลแกเนี่ยประมาทเกินไปและสงบสติอารมณ์หน่อยเวลาต่อสู้หากแกโจมตีต่อไปโดยไม่คิดอะไรทั้งสิ้นก็จะสูญเสียพลังงานอย่างหนักอีกทั้งยังทิ้งช่องว่างมหาศาลเอาไว้ด้วยเช่นกันบิลเมื่อได้ยินแบบนั้นก็โกรธไปมากกว่าเดิมแล้วก็พูดตอบกลับในทันที บ่นมากเกินพอไปแล้วละหลังจากนั้นบิลนะครับพยายามชาร์จพลังของตัวเองออกมานะครับซึ่งเป็น hakai นั่นเองนะครับโดยบิลนั้นยกพลัง hakai มา feeling แบบคล้ายๆจะปล่อยบอลเกงกิเลยนะเพื่อจะทำการโจมตีทารอนผู้เป็นเทพทำลายล้างเห็นแบบนั้นก็ชื่นชมในตัวของบิลแกสามารถใช้ hakai ได้ในระดับนี้แล้วเหรอถือว่าน่าประทับใจเลยนะหลังจากนั้นบิลนะครับได้ทำการโจมตีด้วย hakai นะครับใส่ทารอนแต่ทารอนนั้นสามารถรับไว้ได้อย่างง่ายดายและสามารถปัดทิ้งออกไปเหนือฟ้าได้แต่บิลใช้จังหวะนี้นะครับพุ่งไปต่อยอัปเปอร์คัตใส่ทารอนอย่างเต็มแรงแต่ทารอนนั้นก็สามารถตบหน้าบิลลงไปได้ด้วยเช่นกันและโจมตีบิลนะครับกระแทกลงไปที่พื้นบิลนะครับที่บาดเจ็บนะครับถึงกับบ่นในทันทีโอ้ยท่านทารอนทำอะไรของท่านเลยเนี่ยผมไม่ได้คนโง่ขนาดนั้นนะท่านทารอนคุณน่ะประเมินผมน่ะต่ำเกินจริงไปหน่อยมันน่าเบื่อมากเลยนะแต่ทารอนนั้นได้ตอบกลับไปในทันทีไม่อะฉันรู้อยู่แล้วว่านายเนี่ยอ่อนแอแบบนี้แหละบิลแต่บิลนั้นนะครับไม่เห็นด้วยนะครับและตอบกลับไปในทันทีคุณพูดอะไรของคุณน่ะทารอนผมเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนี้นะทารอนนั้นจึงพูดสวนกลับมาใช่ถ้าทางกายภาพแล้วเนี่ยนายแข็งแกร่งที่สุดแต่ถ้าทางจิตวิทยาแล้วล่ะก็นายเนี่ยโคตรอ่อนแอมากเลยบอกฉันทีหากฝ่ายตรงข้ามพูดสิ่งเดียวกันนี้กับนายระหว่างการต่อสู้นายจะรู้สึกประหม่าในการต่อสู้และโจมตีโดยไม่คิดสินะนั่นแหละนายก็จะเป็นเป้าหมายให้กับศัตรูในทันทีหากนายคิดว่าเป้าหมายของนายคือการเป็นเทพทำลายล้างนั้นมันง่ายดายเนี่ยนายคิดผิดแล้วล่ะหากแค่นายมีเพียงแค่พละกำลังอย่างเดียวและหวังว่าจะเป็นเทพทำลายล้างที่แข็งแกร่งขึ้นได้นั้นเนี่ยมันไม่เพียงพอหรอกมันต้องมีการใช้จิตวิทยาในการต่อสู้ด้วยแต่บิลนั้นกลับเถียงต่อโดยบอกแล้วว่าคุณล้อเล่นหรือเปล่าถ้าผมไม่ได้ใช้ความโกรธของผมแบบนั้นแล้วก็ผมก็จะไม่สามารถใช้hakaiในระดับเดียวกับเมื่อกี้ได้ความโกรธทำให้ผมนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและช่วยผมนั้นเนี่ยพัฒนาไปได้อย่างก้าวหน้าแต่เทพทำลายล้างอย่างทารอนนั้นรีบตอบกลับในทันทีนายลืมไปแล้วหรือไงว่าhakaiที่นายใช้เมื่อตะกี้นี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่เวอร์ชันที่นายก๊อปปี้มาจากพลังเทพทำลายล้างที่แท้จริงเท่านั้นและเมื่อนายนั้นได้กลายเป็นเทพทำลายล้างนายจะรับพลังที่แท้จริงในการทำลายล้างภายในของตัวนายแค่รู้สึกโกรธเนี่ยจะไม่ช่วยให้นายนั้นควบคุมพลังของตัวเองได้นะอีกทั้งในทางตรงกันข้ามมันจะกัดกินความรู้สึกเชิงลบที่มากเกินไปและครอบงำในตัวของนายโดยบิลก็ตอบกลับไปในทันทีก็ฉันคิดว่าเนี่ยถ้าจะใช้hakaiได้อย่างชำนาญก็ต้องนึกถึงการทำลายล้างนั่นสิฉันก็คิดแบบคนโง่ไปเรื่อยนั่นแหละอะไรที่ง่ายก็เอาง่ายไว้ก่อนทารอนไม่ได้ยินแบบนั้นก็เลยตอบกลับไปเป็นไปได้ว่านายนั้นเนี่ยยังไม่ได้เข้าใจในสิ่งใดๆเลยหลังจากที่ฝึกฝนมาหลายปีนี้การทำลายไม่ได้เกี่ยวกับความรู้สึกเกลียดชังเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความเข้าใจวงจรของจักรวาลและความจำเป็นในการทำลายเพื่อสร้างสิ่งใหม่นี่มันก็คือแก่นแท้ของการเป็นเทพทำลายล้างต่างหากยังไงล่ะเหนือสิ่งอื่นใดถ้านายจะเป็นสุดยอดนักรบก็ต้องมีความสมดุลบิลนะครับได้ยินแบบนั้นนะครับก็เกิดอารมณ์เซ็งๆเอ้ยเบื่อจริงๆเว้ยคนแก่เนี่ยบ่นไปเรื่อยเลยวิทย์ช่วยพาฉันไปส่งที่บ้านหน่อยเถอะเบื่อที่จะฟังจากแก่นั่นแล้วล่ะทารอนได้ยินแบบนั้นนะครับก็โกรธนะครับแล้วก็บอกให้วิทย์นั้นนะครับไปส่งบิลซานะครับโดยบอกแล้วว่าไปส่งเจ้านั่นซะต่อให้เจ้านั้นฝึกฝนอะไรก็แล้วแต่ในตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ผลอะไรทั้งนั้นแล้วล่ะวิทย์นะครับที่กำลังไปส่งบิลนะครับก็เลยถามบิล นายยังหน้าบึ้งอยู่เลยนะบิลเป็นอะไรหรือเปล่าบิลก็เลยตอบกลับไปทันทีจะให้ฉันเนี่ยไม่เป็นอะไรได้ยังไงล่ะดูคำพูดของอาจารย์สิฉันโคตรเกลียดเลยกับการที่ใครนั้นประเมินฉันเนี่ยต่ำเกินจริงไปวิทย์นะครับก็เลยพูดอธิบายให้บิลฟังตอนนี้เนี่ยอย่าถือเป็นการส่วนตัวเลยละกันที่จริงแล้วเหตุผลที่ท่านกาโรกาเทพทำลายล้างจักรวาลที่หกพยายามหาเรื่องคุณโดยตลอดเนี่ยไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณหรอกแต่มันเกี่ยวกับที่ว่าท่านกาโลกานั้นเป็นศัตรูคู่แข่งกับท่านทารอนมาทางสายเลือดมาแล้วหลายรุ่นบิลนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอวิสก็เลยอธิบายให้ฟังเลยบอกแล้วว่าเดิมทีแล้วทั้งสองเนี่ยเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตในจักรวาลที่เจ็ดโดยเผ่าพันธุ์ของท่านทารอนและท่านกาโลกานั้นอยู่ในดาวเคราะห์ที่มีความใกล้เคียงกันและเนื่องด้วยว่าดาวเคราะห์ทั้งสองนั้นขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติพวกเขาจึงแสวงหาทรัพยากรของกันและกันและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมกันการแข่งขันกลายเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่และการต่อสู้อันยิ่งใหญ่นั้นก็บานปลายมาจากรุ่นสู่รุ่นพวกเขาแข็งแกร่งที่สุดในเหล่าบรรดาเผ่าพันธุ์ของพวกเขาในเวลานั้นจึงทำให้ทั้งสองคนจึงกลายเป็นคู่แข่งกันโดยธรรมชาติและในการต่อสู้ครั้งหนึ่งผู้คนของพวกเขานั้นถูกทำลายไปนะครับโดยสิ้นเชิงเลยเหลือเพียงแค่พวกเขาเพียงแค่สองคนเท่านั้นและด้วยความประทับใจอย่างยิ่งและพลังอันยิ่งใหญ่จึงทำให้เทพทำลายล้างในยุคนั้นพยายามทำให้ทั้งสองคนนั้นเนี่ยเข้าอกเข้าใจกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่แน่นอนว่ามันไม่เป็นผลและเมื่อเทพทำลายล้างองค์ก่อนนั้นได้มีการเสียชีวิตลงไปทั้งสองคนได้ต่อสู้กันดุเดือดเพื่อดูว่าใครนั้นเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลที่เจ็ดซึ่งแน่นอนว่าท่านกาโลก้านั้นเป็นฝ่ายที่แพ้ต่อท่านทารอนแต่ก็ยังมีความโชคดีอยู่ด้วยความพ่ายแพ้ในหนนั้นเนี่ยปรากฏว่าจักรวาลที่หกนั้นก็ยังต้องการตัวนะครับเทพทำลายล้างด้วยเช่นกันในตอนนั้นเลยทำให้กาโลก้านั้นได้กลายไปเป็นเทพทำลายล้างณสถานที่นั้นแทนและทำให้เมื่อ ยี่สิบห้า ล้านปีก่อนจนถึงตอนนี้เกิดความบาดหมางกันระหว่างทั้งสองจักรวาลมาโดยตลอดเพราะความแค้นระหว่างกันของสองเทพทำลายล้างเมื่อบิลได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาในทันทีโดยบอกแล้วว่าถ้าเป็นแบบนั้นเจ้ากาโรก้านั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่คนอ่อนแอที่ถูกแกล้งโดยตลอดเลยแหละสิท่าถ้าอย่างนั้นฉันจะฝึกให้แข็งแกร่งและจะสามารถชนะเจ้ากาโลก้าลงไปให้ได้หรือแม้กระทั่งท่านทารอนข้าก็จะจัดการทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับดราก้อนบอลฮะไคในตอนที่ ยี่สิบสอง นะครับก็ต้องไปดูต่อแหละครับว่าชีวิตนะครับของหนูน้อยบิลนั้นจะเป็นยังไงต่อนะครับกับเส้นทางการจะเป็นเทพทำลายล้างของเขานะครับและเหมือนเดิมนะครับว่าอันนี้ก็คือเป็น fan-made นะไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลยต้องย้ำเตือนทุกคลิปนะครับเพราะว่าก็จะมีคนถามทุกคลิปไงว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับผมมาย้ำให้ทุกคลิปเนาะแล้วก็ถ้าใครยังไม่รับชมแต่ตอนที่หนึ่งเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยนะครับผมแปะ playlist ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ